แต่ถ้าเกิดขับแล้วคนขับเวียนหัวมึนงงนี่ก็ต้องอาจจะต้องสูบเปปเปอร์มินต์
ใช่ แต่ถ้าหิว
ไปถ้า
ก็ต้องแวะสินธร
หรือถ้าขับอยู่แล้ว check engine มันขึ้นนี่ก็ ECU Shop
ถูกต้อง เทอร์โบแกนขาด ก็ไป Flex
แต่ถ้า คิดในใจว่าฝากระโปรงลายนี้มันเก่าไปแล้วไม่สวยก็ต้องไป monza
ใช่ แต่ถ้าคลัตช์ไม่ดีคลัตช์ลื่น
อ่ะ
ก็ BRC ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ต้องใช้รถของทางโตโยต้า เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาอะไรครับ
แต่ก่อนจะแข่งก็ต้องขึ้นวัดพลัง dyno กันที่พลังแบงก์ก่อน
ถูกต้อง ครบหรือยังวะ
เนี่ยหวานเจี๊ยบ
<laughs>
ชงโคตรหวานเลย
คันนี้ครับ137ใช่ไหม
ใช่
ณั
PTC
ฐพงศ์ทรัพย์มานพพันธุ์ครับ PTC บ้านสวนเรซิ่งครับทำไว้ 9.994 โอ้เวลาเดียวกับโอท็อปในรันแรก ขึ้นหนึ่งต้องเร็วกว่า 9.417 ครับ โอ้ย
โอ้มันสะบัดสะดีสะดิ้ง ยกเลยครับ
ครับ
ใช้เวลาเดิม
ถ้าเวลาเดิมตอนนี้น่าจะโดนดันลงไปอยู่อันดับที่ 7 ครับ
ต่อไปหมายเลข135ครับวรวุฒิสุขิตาครับ น้องบุ๊กไก่ซิ่งช่างแจ็คบางยาแพรก
คุณวุฒิ แจ็คยังไม่ไปไหนครับยังอยู่วนเวียน
อยู่นู่นนะถึงอันดับ2อ่ะ
<laughs> ยังวนเวียนโบกให้อยู่